สวัสดีค่ะ วันนี้เค้กจะมา ชิมรสชาติของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เรามีด้วยกัน4ชนิดนะคะ แต่เขาบอกไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของเค้กนะคะ เราจะมาทดสอบความอร่อยความกรอบนะคะ แล้วก็มาชิมรสชาติว่าเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ซองที่1นะคะ ข้างในก็จะมีเครื่องปรุง3อัน ความจริงมันมี2อัน เพราะว่ามันติดกันก็เลยเป็น3อันนะคะ ก็ มัน เค็มมาก แล้วก็ อร่อย ไม่เผ็ด อร่อยมากเลยค่ะ ซองที่1ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาแกะซองที่2กันนะคะ อันนี้รุ่นที่กินบ่อยมากค่ะ นี่ผง เราจะมาดูกัน ลักษณะก็จะเป็นสีเหลือง มันเป็นแบบสีขาวๆ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ มีสีเดียวกันนะคะ เป็นสีขาวๆ เนื้อๆนะคะ กินในถุง ก็อร่อย กรอบกรอบแล้วเค็มไม่มากเท่าไหร่ อันนี้เค็มมากกว่า นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ซองที่2ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปซองที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันค่ะ ค่ะก็แกะเสร็จแล้วนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันค่ะ มีแค่2อย่างเหมือนเดิมนะคะ โอ้ยทุกอย่างเป็น3อย่างค่ะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เอาไว้จะไม่เคยเห็นนะคะ เราไปดูกันค่ะ มันก็จะสีขาวมากเลยนะคะ อันนี้ นี่สีขาว เรามาชิมกันนะคะ จืดๆเค็มนิดหน่อยค่ะ อันนี้เค็มกว่าอันนี้นะคะ ซองสุดท้ายแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็แกะมาเรียบร้อยแล้วมาดูเครื่องปรุง ดู โอ้กระเทียมอีกแล้ว ซองที่3ก็กระเทียมเหมือนกันนะคะอันนี้พริก เห็นไหม
ไหนกระเทียม
ไม่มี กระเทียมกับพริก อันนี้ก็พริก ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะคะ สีเหลืองหมดเลย รสชาติเหรอคะ นี้ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ ก็พอดี เอาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะ มาสรุปกันนะคะ คืออันซองนะคะ อันนี้จะ เป็นสี่เหลี่ยมแต่เล็กนะคะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมและใหญ่ อันนี้เป็น ซองที่ใหญ่ แต่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าและเล็กนะคะ ต่อไปเรามาดูสีของบะหมี่กันบ้างค่ะ อันนี้เป็นเข้มนะคะ เข้มที่หนึ่งนี่สอง และอันนี้สามและอันนี้สี่ นะคะ ต่อไปนะคะรสชาติเหรอคะ เค้กให้สองอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะมันเค็มสุด อันนี้ที่สอง อันนี้ที่ สามเอ้ย อันนี้ที่สามอันนี้ที่สี่นะคะ ความกรอบนะคะสองอันนี้นะคะกรอบกว่า อันนี้กรอบกว่า อันนี้กรอบที่สอง นี่ กรอบที่สามอันนี้กรอบที่
ไม่ใช่ อันนี้กรอบที่สามอันนี้กรอบที่สี่
ความจริงอันนี้พี่เค้กให้เป็นที่สามอันนี้ให้เป็นที่สี่นะคะ เค้กชอบที่สุดนะคะ เรามาดูกันว่าเค้กชอบไหมอันนี้นะคะเค้กชอบที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันรสชาติพอดีนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็กรอบ
ชิมให้ชอบนะคะชิมให้ชอบนี้ มันอร่อย กรอบ
วันนี้เค้กและครีมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย